สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราไปเรียนเรื่องตับและไตนะครับโดยครูธนินวัฒน์ อัครภาภิวัฒน์นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับบอกชื่อและตำแหน่งของอวัยวะภายใน เสนอแนวทางการดูแลรักษาอวัยวะภายใน เห็นความสำคัญของอวัยวะภายใน นักเรียนเห็นภาพไหมครับเครื่องดื่มประเภทนี้นักเรียนมีคิดว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายหรือไม่ มีทั้งสีสีเลยนะครับเนี่ย นักเรียนคิดว่ายา ที่เรียนนะครับ ควรรับประทานยามากๆจะมีผลเสียต่อร่างกายหรืออวัยวะใด ผลเสียนะครับ ต่ออวัยวะใด ผลเสียต่อตับนั่นเองนะครับนักเรียนดูภาพตับ เห็นไหมครับข้างด้านบนมีเส้นเลือดดำกับเส้นเลือดแดงนะครับ แล้วดูตับเราอยู่ส่วนไหนครับนักเรียนดูภาพตับเป็นอวัยวะเป็นอวัยวะภายในที่สำคัญ และใหญ่ที่สุดในช่องท้องเห็นไหมครับดำเนี่ยสีน้ำตาล ที่วงกลมสีแดง วงไว้นะครับ นักเรียนนั้นดูตับตับมีหน้าที่สร้างน้ำดี ซึ่งมีความสำคัญในการย่อยอาหารนะครับ เห็นตับไหมครับด้านบน ตับช่วยขับหรือกำจัดสารพิษ ที่สะสมอยู่ในร่างกาย และเป็นแหล่งที่สะสมแร่ธาตุและวิตามินต่างๆนะครับเป็นแหล่งสะสมวิตามินนะครับ สารพิษมาจากอะไรบ้าง นะครับมาจากอาหารมาจากยามาจากเครื่องดื่ม ที่ไม่พึงประสงค์ใช่ไหมครับต้องเรียนดู หรือจากอะไรนักเรียนดูภาพนะครับ การดูแลรักษาตับนะครับ ไม่กินยาเองหรือกินยามากเกินไปเพราะสารเคมี จะไปสะสมในตับนะครับซึ่งจะเป็นอันตรายต่อตับได้ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อป้องกันโรคนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีอะไรบ้างครับเหล้าเบียร์ ใช่ไหมครับ ทีนี้เราดูแลรักษาตับยังไงก็ ดื่มน้ำที่สะอาดนะครับไม่ดื่มน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มชูกำลัง เพราะจะทำให้ตับทำงานหนัก นักเรียนครับนักเรียนเคยกลั้นปัสสาวะนานๆไหมครับ นักเรียนปวดนักเรียนต้องขออนุญาตครูไปเข้าห้องน้ำเลยนะครับอย่ากลั้นไว้นานๆ ต่อไป เรื่องไตนะครับ นักเรียนดูภาพนะครับไตลักษณะเป็นอย่างไร ไตเป็นอวัยวะภายในมีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่ว อยู่ภายในช่องท้องเห็นไหมครับลักษณะเปรียบเทียบระหว่างไตด้านซ้ายกับเมล็ดถั่ว ถั่วแดงนะครับด้านขวา ไตมีสองข้าง ซึ่งอยู่ ด้านซ้ายและด้านขวาของกระดูกสันหลังนักเรียนเห็นภาพไหมครับ ดูด้านซ้ายด้านขวา บริเวณกระดูกสันหลังนะครับ ไตทำหน้าที่กรองของเสีย ออกจากเลือดและขับออกมาในรูปของปัสสาวะ เห็นไหมครับไตเห็นดูภาพไตคล้ายๆถั่ว ขับของเสียมา ที่กระเพาะปัสสาวะนะครับแล้วก็ปล่อยออกมา ที่ท่อปัสสาวะ การดูแลรักษาก็คือไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัด เพราะจะทำให้ไตทำงานหนักรสจัดเป็นไงครับเปรี้ยวจัดเค็มจัดหวานจัดอย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็ไม่กลั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆเพราะอาจจะทำให้เกิดภาวะกรวยไตอักเสบ และโรคอื่นๆตามมาใช่ไหมครับ เช่นท่อปัสสาวะอักเสบนะครับติดเชื้อ นะครับต่างๆ การดูแลรักษาไตทำไงครับก็ดื่มน้ำสะอาด นะครับอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว นะครับไม่ใช่ดื่มทีเดียว หกถึงแปด แก้วนะครับทยอยดื่มนะครับ การดูแลรักษา ไตนะครับ ก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ เล่นกีฬานะครับ ปั่นจักรยานอย่างนี้เป็นต้น นะครับเรามาดูใบความรู้เรื่องตับและไต นะครับในใบงานใบความรู้ที่ห้านะครับ นะครับก็จะบอกไตเป็นยังไงทำหน้าที่อย่างไรนะครับ ซึ่งครูได้อธิบายตั้งแต่ต้นมาแล้วนะครับนักเรียนดูตามภาพ ครับไตเขาก็บอกว่าเป็นอวัยวะภายใน มีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่ว อยู่ ภายในช่องท้องใช่ไหมครับเนี่ยเห็นภาพไหมครับ ใบงานที่ห้านะครับเรื่องตับและไต ให้นักเรียนเลือกระบายสีทับข้อความที่เกี่ยวข้องกับไตให้ถูกต้อง ระบายทับข้อความนะครับและใช้สี ระบายขอบเข้มๆแล้วก็ข้างใน จางๆนะครับ เพื่อที่จะได้อ่านข้อความข้างในได้นะครับ สรุปบทเรียนวันนี้นะครับตับและไตเป็นอวัยวะภายในที่ทำงานอย่างเป็นระบบภายในร่างกายของเรา การดูแลรักษาอวัยวะภายในของร่างกายจะทำให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกตินะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับนักเรียนครับด้วยความห่วงใยจากคุณครูนะครับอย่าลืมสามรอ ล้างมือ เลี่ยงการติดเชื้อโรคแล้วก็ลดการแพร่กระจายนะครับสามรอนั่นเองล้างเลี่ยงลดนะครับ คราวหน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้ สวัสดีครับ